มาต่อที่ข่าวของสาวเบกกี้นะคะ ที่ออกอาการปลื้มสุดๆเลยค่ะ หลังสื่อต่างประเทศและแฟนอินเตอร์ให้ความสนใจกระแสคู่จิ้นฟรีนเบคกี้ค่ะ ฮอตแบบฉุดไม่อยู่จริงๆเลยนะคะ กับกระแสของคู่จิ้นเบ็คกี้ รีเบคก้าและฟรีนสโรชา ที่ทั้งคู่ดังไกลถึงต่างประเทศค่ะแถมเดินสายเวิลด์ทัวร์จนสื่อนอกให้ความสนใจ และล่าสุดสื่อเกาหลีก็ลงข่าวทำนองว่าเธอเป็นที่น่าจับตามอง งานนี้สาวเบคกี้เปิดใจยอมรับค่ะว่าดีใจมากๆที่ได้รับการตอบรับทั้งสื่อต่างชาติและอินเตอร์แฟน พร้อมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันในทุกๆเรื่องค่ะ ไปฟังเสียงของเบคกี้กันหน่อยค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากเอ่อแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก ๆ คือเราได้ไป world tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ หนูเห็นของเอ่อฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์ก็มีเอ่อไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของเอ่ออเมริกาก็ก็มีค่ะ
จริงได้ได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาเขาก็จะพูดว่าเออ this is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ